ติดตามเพื่อนตั้มได้บ่อายว่าสันว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตามเพื่อนตั้มได้บ่อายชิดว่าสันว่าเอ้าวางสันละครอบครัวอบอุ่นแม่ยิ้มน่ารักนะครับทั้งพ่อทั้งแม่แหละครับผมนะครับ
นี่ช่องน้ำมนต์ปากแปรนะคะ
ถ้าบ่ให้มรดก วันนี้นะครับขอบอกนะวันนี้ถ้าไม่ให้มรดกจะเอาไปปล่อยวัดครับ
วันนี้วันพ่อค่ะ มาเยี่ยมบ้านค่ะ มาเจอพี่ชายด้วยค่ะ
<laughs>
วันนี้มาเจอพี่ชิดปากแปรด้วยค่ะ วันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวทางขวางทางขวางน้อง ถ่ายคลิปต้องถ่ายทางขวางเวลามันออกไปนั้นมันถึงจะเต็ม
ล่ะ โอ้ยลืมเว้าไทยดูไรเว้าไทยซะ
บอไทยดูไหล
เออเว้ากับผัวดู
ชิดอยู่จังหวัดไหนคะหนาวไหมอยู่อุดรครับผมนะครับผม
จ้ามื้อนี้มาเที่ยวบ้านจ้า
พี่หน่อยนะคะดีค่ะวสันนะครับผมบาปชิดบ่บาปครับ
มาหาพ่อหาแม
ไปอ่ยู่วัดพ่อแม่ไม่กินทุกอย่าง
เฮ็ดกับข้าวให้พ่อกับแม่กินน้ำจ้ามื้อนี้
อยู่นี่บ่มีนะครับผู้ใดสิเบิ่งเท่าแล้ว เอาไปปล่อยวัดอะดีที่สุดครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้ำเนื้อจ้
เขาก้นบาทกินให้อ้วน
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถามขออนุญาตแป๊บนึงถามพ่อกับแม่ยังว่าจะไปไหม
า
ไม่ไปก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ไปก็จะเอาไปปล่อยครับ ถ้าไม่แบ่งมรดกวันนี้นะ ชิดจะเอาพ่อกับแม่ไปปล่อยวัด คนอื่นๆนั่งฟังแต่เสียงชิดเสียงดังอยู่คนเดียวพ่อแม่น่ารักนั่งดูชื่นชมลูกๆความสุขวสันวาชิดเจ้าคำคอยสิบอกแม่ใหญ่เอาชิดไปโพดวสันวาโอ้ยโพดโพดนะพวกเจ้าเนาะ แม่ฟังไว้นะลูกชายแม่เป็นไงวสัน <laughs> ปัจจุบันแอชิดบาปนะวสันบ่บาปครับได้บุญครับเอาพ่อแม่ไปไว้วัดนะมันได้บุญพวกเจ้าบ่ฮู้ติ เขาก้นบาทมีแต่แนวดีๆพวกเจ้าไปวัดนะพวกเจ้าเอาแต่แนวดีๆไปวัดเป็นบ่พ่อแม่ข่อยได้กินแนวดีๆข่อยได้บุญแน่ครับ
ดูพี่ชายหนูเว้าเก่งเก่งน้องสิเว้าเก่งสำนีมาจากฝากกดติดตามด้วยนะจ้ากดติดตามกดไลค์ด้วยนะจ้า
รัก รักรัก รักยิ้มอย่างเดียวมาตัดวะสวัสดีจ้ามาตัดพวกเจ้าว่างไหนเอา800ท่านนะครับฝากกดติดตามน้องสาวด้วยนะครับผมน้ำมนต์ปากแปรนะครับ น้องอ้อหน้าเหมือนอาวสันมาโอ้เหมือนอามันบอก
เน่สวยเหมือนอาจ้ะ
นี่อา
น้องอ้อน้องอ้อสวยเหมือนอาจ้ะ
บักภาคเอ้ยวสันมา
คุยกันตลอดจ้ะกับน้องต้นอ้อ
เนี่ยย่อยนางยิ้มเลยมาสัน
แบ่งเครื่องสำอางให้ด้วย
แล้วดีใจแล้วสิได้ไปอยู่วัด ทั้งพ่อทั้งแม่ครับดีใจสิได้ไปอยู่วัดครับพี่น้องเอ้ย
อิ่มแล้วไหม อิ่มแล้ว
ข่อยสิได้บุญใหญ่แล้ว
จะกินที่วัดข้าวผัดไข่
ถ้าบ่แบ่งสมบัติให้ข่อยมื้อ
อ้วน
จาน
นี้นะ
อ้วน
เดี๋ยวก่อน
เอาไปปล่อยวัด
เกือบหมดครึ่ง
ถ่ายคลิปให้เขาหน่อย
แม่เคขบาลชิตีเด้อว่าซั่นว่าแม่ใหญ่บอกเบิดคำ
สวัสดีครับวันนี้พบกับน้ำมัน
สวัสดีค่ะ
สิเว้า
เรือนะ
ติดตามด้วยฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ
เมนูต่อไปอะไรข้าวจี่
ค่ะข้าวจี่แล้วต่อไปเมนูข้าวจี่ค่ะข้าวจี่ทา
เดี๋ยวโชว์เลย
ปากแปรคักว่าซั่น
ไข่ ตอนนี้ย่างปลาอยู่จ้ะตอนนี้
วางไหนครับวางไหนครับ
เดี๋ยวโชว์เลยโชว์เลย
สมควรบ่
เมนูต่อไปข้าวจี่
ข่อยสิได้บุญใหญ่คือเอาพ่อกับแม่ไปวัด
จ้า
เอาไปให้เพิ่นไปอยู่วัด เพิ่นบ่แบ่งมรดกให้ข่อยข่อยสิบักภาคว่าซั่นว่า ข่อย
นี่ว่า เอาไปวัดมียาง แง่มองในสองมุมสองงามสองงามสองมุมนี่
คลิปแรกกี่นาทีได้
บ่ได้เอาไปไว้วัดเอาไปไว้ธาตุจังซั่นว่าชิดอยากกินข้าวจี้อยากกินข้าวจี้ว่าซั่นหมุนหมุนแม่ชิดว่าซั่นว่าอยู่บ้านนอกครับผม
ฮะพี่ชิ
เอาน้ำมะนาวมาแอดแก้เจ็บคอว่าซั่นว่าครับเดี๋ยวเรามาทำบุญใหญ่กันนะครับ
มันไม่ค่อยว่าน้ำมัน
ถ้าเกิดว่า
มีอยู่นี่ลูกเอาใส่เลย
พ่อกับแม่ถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่เขาไม่แบ่งมรดกให้ผมครั้งนี้ผมก็จะทำบุญใหญ่เอา
มันเบาเกินมั้งไฟอ่ะอ่อนอยู่นะ
ใส่แง่ๆมันใหม่ก่อนสุก
พ่อกับแม่ไปไว้วัดนะครับผม
เขาก็บ่กิน
พวกคุณไปวัด
ได้เถอะเบิ่งโทรศัพท์ไหม
ข้าว
กินตะเว้นแล้ววะสั
พวกคุณก็เอาข้าวใหม่ไปใส่บาตร
กินกับยายตะเว้นแล้วบ่
เอาเก็บตู้เขาเต้นพุ่นละ
กับข้าว คุณก็ทำแต่สิ่งดีๆไปใส่บาตร กับข้าวคุณก็เอาแต่สิ่งดีๆไปไว้วัด
บักอันนี้
แต่อยู่พุ่นมันก็บ่ค่อยเบิ่งได้พ่อ
เนี่ย ผมอยากให้พ่อกับแม่ผมได้กินสิ่งดีๆ
อยู่พุ่นก็ ประมาณว่าก็สิเอาน้องอยู่กับน้อง
ผมก็เลยต้องเอาพ่อกับแม่ไปไว้วัด
เวลาว่างก็ค่อยสิมาเบิ่งโทรศัพท์เพิ่นบ่ค่อยปานใดดอกเรื่องโทรศัพท์
<laughs> น้องช่องอะไรน้ำมนต์ปากแปร3 นาทีก็ได้ตามลงไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยทายอีกคลิปนึงก็ได้อีกช่องชื่ออะไรมาสั่นวะชิดหนึ่งมาสั่นวะว่างได้พี่สกุลพิมพ์ <laughs> สางตายกี่ตัวแล้วชิดมาสั่นวะ สร้างบ่ตายครับตายได้เสือครับผม